มาฮอด
ใส่เบ็ดไปใส่เบ็ด ใส่เบ็ดเลยพี่น้องเอ้ย
มีแต่เบ็ดเบิดได้พี่น้อง
ออกเด้อพี่น้องแต่นี่เนี่ยลง
มีเบ็ดมีพะแยงมีสวิงเนาะ หลายอย่างพี่น้องเนาะ ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย ถือบ่ถือบ่ป้า ป้า ป้า โทรมาเบิ่งเด้อ อ๋อ
บาทเดียวคู่นึงเลย
จ้าลาม
บาทเดียวเนาะ
บาทเดียวนี่เกือบถ้วยหนึงนะ
เอาเขา อยากได้ลายเด็กต้องเขาก็เอา
โซ่คนแน่ เขาอยากได้คลิป
โอ้ เฮ้เฮ้ เฮ้อันนี้
มีไอ้มีเท่านะว่าจะไปน้ำ
ไม่ใช่ว่าแม่แบบว่าได้ห้อยเลย
ใส่เบ็ดโอ้ขี่เดือนเลยเท่านั้น
ไปหาอยู่นาอีกมันบ่ได้ ขี่ไส้เดือน แล้วก็มักเอาหอยเสลี่
นี่นะมึงนี่มันอยู่
หึ
มันเจอหมัก
นี่ดิจะได้ รถ อู้
แม่ได้ดูหมากรถมันเลย
แต่มาตรงๆมาเบรกเอาบัดเดียวแล้วก็
น้องสาวก็ดูหมากรถคนไร
หัก
โอ้กินเลยครับ
อะโวคาโด แต่เกิดมาในชีวิตบ่เคยกินจักเทื่อเห็นแต่
อันเด็ก
มาอีกยัง
อนวลเอามาขาย
มาอีกจ้ะ
แซ่บได้เว้ยแบบ
มากระเบ้า
อะโวคาโด
อะโวคาโด
โอ้ยมันเรื่องนอก
เบิ่งก็มากระเบ้า
สบายดีพี่น้องกราบทักทายสบายดี
สบายดีพี่น้อง
FC เนาะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง คำแสง บ้านนาพี่น้อง
ไปแล้วนะมันเลิก
มาฮอด
ใส่เบ็ดไปใส่เบ็ด ใส่เบ็ดเลยพี่น้องเอ้ย
มีแต่เบ็ดเบิดได้พี่น้อง
ออกเด้อพี่น้องแต่นี่เนี่ยลง
มีเบ็ดมีพะแยงมีสวิงเนาะ หลายอย่างพี่น้องเนาะเราจะพากัน ลงเซ่
ดูใครเนี่ย
ลงกันถึงพอแล้วเว้ย ข่าวไปกัน
แต่นั่นเรามันสาวเนาะ
เราจะพากันลงไปลุยแม่น้ำเซ่พี่น้องเพราะว่าน้ำเซ่หลายฝนตกมา3-4 มื้อแล้วบ่ได้หยุดพี่น้อง
ตอนบอกคอยอยากอยู่คอยหันใจเต้นหอบยก
เอาลุยเลย
อยากมากิน
บอกมากครับพี่ รถไฟครับพี่
นี่ได้เข้ามาแต่เซ่เด้นี่
อยากตายแล้ว
ไปเลย ไปไปไปนั่งเลย
นี่แต่ก็ยัง
ไปมั้ย
อยากฟังตั้งแต่เต็มท้องอยู่เนาะตก
ไปตาย
มาเร็วมาเร็ว
ไปตาย
แม่อีสาน
ไปเท่าเลยไปแล้ว
ไป มือไป
ไปแล้ว
เอาที่บ่มีเฮเนาะบ่ได้ว่าอู้นายเลย
คนมีน้ำใจ
ไปกับเอื่อยเนาะไปกับเอื่อยกับร้านพี่น้องเนาะ
แซ่บ
ปาก
เต็มเลยคันรถเฮา
มาเล่นมาแล้วครับ
เต็มที่มื้อนี้ ไปลุ้นน้ำกันเนาะเฮาสิไปล่าปลาเข่งเนาะ ปลาเข่งหรือว่าปลากดข้าง ไปลุ้นน้ำกันว่าสิได้ แท็กโตพี่น้อง ไปกับ CNA มื้อนี้ คือสิมานอยู่ดอก มา ไปพี่น้องเดินทาง
โอ้ยใส่หมวกให้ทุกอย่างนี่เลยหมวก
ไม่เชียวมาเผื่อพ่อมาหัวเมื่อ
โอ้ย
อย่าง ยากคืน
หอดแล้วหอดแล้ว เออน้ำบ่ลายเนาะหอดใส่ดี
บ่ได้ ใส่บ่ได้หรอก เต้บ่ได้บ่ดิ นอนให้หรอก
ใส่เบ็ด
โอ้ใส่เอ็นสนามไล่
เราจะเบิ่งภูมิก่อน
คนไปขึ้นอยู่มั้งเอ้ยสอน
หอดแล้วพี่น้องเอ้ย
เขาก็จะเป็น
โจนั่นไม่ทั้งหนักอย่าง
เขา
ไหน
ทะเลบ่ทำทะเลบ้านเฮาทะเลลาว
เขาก็งามเนาะเขาก็เนาะหน้าโบงเนาะ
ทะเลลาวทะเลลาว
เที่ยว
ทะเลลาวก็มีเนาะ บ้านเจ้าบ่นี่ บ่
บ่นะ
ฮะ
บาทไปใช่ไหม
บ้านไทยค่ะ
จ้ะ ก็บาทเลย
น่า
ตายนอนไม่อยู่ไกลกัน
นี่ ใส่ได้อยู่ดอกน้ำมันน่ะ
เออ
ไป
ไอแรงกระจาง
เออเฮาเฮ็ดติซอนน้ำใส่น้ำ
เออคุณไม่ไอตักหวานตักหวานอยู่ผมเบิดแล้วมองสอน
หากเรา กวนเขาเราใส่แท้ๆเขาเราน่ะสอนแท้ๆบ่เป็นน้ำตัวนั้นนะ
เอ้ยเหือก็มาจอดอยู่เถอะ
เรือคะแนนเชื่อ
บ่แม่นจอดเทิงเนาะเขาเราหลอกคุณเทิงแล้วก็หลอกลุง
สอนซ้ำที่สอน
แม่นแล้วเนาะ
โมจะบ่หายเอา
น้ำมันบกแล้วบ่ได้เคมันลงเห็นบ่
มันก็เราแก่พุ่น น้ำปลาใหม่ปลาตองนี่เฮาแก่
เสียบเบ็ด ทีมงานนี่ได้มาบอกว่าทีมผ่าดวงหนึ่ง ก็เขามาก็ไปวัดก็พอแวะเนี่ย
มา
ไปวัดเก็บ
เดี๋ยวเฮามาเสียบ เหยื่อใส่เบ็ดเนาะแล้วก็ไปเสียบใส่ แต่ว่ามันบ่ได้ตามที่เฮา วางไว้เนาะน้ำบกเนาะน้ำบกหลายเนาะ
ยังยก
น้ำยังบกเนาะ บัว
บ่เป็นตาเนาะ
มันสิมาอีกหรือบ่เนาะ คักคือสิบ่บก
นี่มันคือตัวอะไร
หลายดอกจังหน่อยมันก็ขึ้นมาคืนเนาะพี่น้อง เพราะว่าฝนมันตกเรื่อยๆ
ตัวอะไรนี่ตัวอะไร
มันสิน้ำมันสิบ่ลงตามหลายเนาะจังหน่อยมันก็ขึ้นคืน นี่พี่น้องโอ้ทีมงานเขาลงไปเลย
ให้ละสิเอาแม่งอันนั้นให้ขลาวค่ะ
ไปเด้อไปเด้อ โอ้ทีมงานเขาลองแย่งแล้วเนาะ เดี๋ยวก็เหงื่อเด้อ เอาอันนี้ไปเอากุ้งนะคราวก่อน <coughs> ว่ามันสิได้หรือบ่พี่น้อง จะน้อยเขาลงไปเสียเบ็ดเนาะพี่น้อง เอื้อยบัญชีสอนสวิง นี่พี่น้องน้ำเซ่ บ่ได้พบพอบรรยากาศแบบนี้ร้ายแล้วพี่น้องด้นแห้งแล้วเนาะ เต็ม ถึกบ่ถึกบ่ ถึกอยู่บ่โอ้ คักหลาย คักหลายพี่น้อง
มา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 
ครับ
ล่างไงเขาอยู่บนละ
ข้างหลังเนาะ
ล่างนี่เดือน โอ้ตื่นเนาะ
ถึกนี่ กุ้งฝอยเนาะ
อีก
เต็มคือบอกอันนี้เอามือจุบจุบจุบแล้วโหมบัดเดียวเลย
ตัวละปีกี่เดือนอ่ะ
เมื่อไหร่เขาก็เหลือกำลังเอ๊ะถอกหนาเพิ่น นี่อู้บาดละเกือบกำใหญ่เติบด้วยนี่กำง่าบ่ได้นี่
เกือบบัตรละสองโต ยังเอา
จุ๊บอ่อนเห็นยังไรเกิดได้
<coughs> นี่พี่น้อง บาดละกำง่างหนึ่งเนาะ
ก็มาอยู่
ยุบเลย ยุบเลยยุบเลย
แล้วเขาก็ต้องลงไปลงคอจ้ะ
เดี๋ยวใส่เบ็ดเนาะจะน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้มาเบิ่ง ทีมงานเราสอนก่อนว่าหมานหรือบ่หมานพี่น้อง อู้จะได้เติบพี่น้องเนาะ กุ้งพอยพี่น้องพญากุ้งมาเด้อ กินกุ้งเต้นกุ้งเต้น มาโอ้ ทำไมได้โคตรใหญ่แท้ ปลาโธ่
เอาคือแมว ผมเรียกคือ เป็นป้าใหญ่เหรอ
ปลาใหญ่
ทำซ้ำ ขันแยงจะดีเนาะ จับสบายมันไม่ช่างดอก มาไปจากป่า
หลายเติบแล้วหลายเติบแล้ว หลายเติบแล้ว
ไม่ใช่คนหนึ่ง เอ๊ะคุณใช่มันนี่ยาทุลงคนนี่ยาทุลงเด้อ
เฮาก็สิมาเลาะใช้น้ำ พุ่มใหม่แถวเขตซีนอกๆเนี่ยเนาะเพราะว่า เขากวนกันหลายอันนี้ถืออยู่เห็นบ่ บามันถือมันก็ถือเนาะเป็นกำก็มี นี่แล้วสิใช้นี่แหละน้ำแบบว่าน้ำพ่นตกใหม่ๆนั่นนี่มันเย็นเย็น เย็นเอามา
เห็นขึ้นไม่ใส่ตื่นแท้
เย็นเอามาใครห้าม
ฮะไม่ใส่ตื่นแท้
ฮะตื่นแล้วสิ แถวแบบว่าหมูซอนบ่เทิงนะ
เนาะ
มัน ตกใส่ชิ้นไหน
นนดัง
ต้อง ซิดมวยเฮิดซิดมวยให้เอนำเนาะเพราะว่าเพิ่นญาติเพิ่นบ่เคยปานใดเนาะ
ว้า
เบิ่งไปนำเบิ่งไปนำ
<laughs> เอ๊ะมันคือว่าปิดอะเกาะนี่มัน
เออกระยามัน
ก็มาเหมือน
คันมีมือก็ จับหน้าจอมันก็ได้
ว่ามันมีนะมือแล้วเอา
ว่า
ไอ้ยา
คืออยู่พี่น้องเนาะ คือ ก็ ที่กกน้ำเด่น
เออนี่มือกล่องนี่ก็หนาวได้นี่เออไหวได้จาน <laughs> เสียน
มันต้อง Khamseng มาเลาะมาอันนั้นเอง มาลงเองยองเองเนาะ บัวทินนี่มีบ่มีไผเลย ต้องไม้ไว้นำยันบ่จือเนาะ ยันบ่จือจดเนาะ
โอ้
หนองเขาออกมาอยู่ เดี๋ยวเราใส่เนาะ2 4 6 8จะน้อยจะเอา
อุ้ย
ถือเปล่าถือเปล่าปลา ปลา ปลา
ตัวมาเบิ่งเด้อ
อื
จับปากดิ
ผมบูไปบ่ต้องเพื่อได้นี่
อ๋อถ้วยหนึ่งพอดีพี่น้องเอ้ยขึ้นมาพี่ขึ้นมาพี่
เบ็ดนั่นมึงนึงคือบูเบ็ดน่ะ
ยับขึ้นมายับขึ้นมายับขึ้นมา
ก็คาเจ้าบ่
ว้าเธอ
เบ็ดบอกค่ะ
ตอนรถนะ
ทั้งน่ะเกาะ
เบ็ดหันบันไดจังห้าเอา
น้ำเกาะ
อ๋อ
บาทเดียวคู่หนึงเลยบาทเดียวเนาะ
จ้าน้ำ
บาทเดียวนี่เกือบถ้วยหนึ่งนะ
ถ้วยหนึ่งโลด
เอาเขา อยากได้ล่าเด็กต้องเขาก็เอา
โซ่เพิ่นแน่ โซ่เพิ่นแน่เออเพิ่นอยากได้คลิป
นี่ โอ้
แบบคู่กวนแล้วนะมันจึง
นะพี่น้อง
เดี๋ยวเบิ่งนี่ยังอยู่นี่
หามน้องเลียนแบบ
มันหวานๆนะบ่
เหมือนหามน้องเลียนแบบนะผู้ใดบ่กล้า
แล้วกินหยัง
เมื่อนี้ก็มีแต่ว่าปู้น้องพี่น้องใบกระโดดนดอนใบติ๋วใบสมิกใบยังกระยองมันเข้าไปพี่น้อง
มันไม่เดือด
ตัวทีใบในกกมัน
ปั๊บ
ไปมากุ้งเต้นกุ้งโคโยตีน้องพี่น้อง
โคตรย่องไอ้ใส่หน้าไม่ได้ของ
ปุ่มเต็มปุ่มกูยุติ
เดี๋ยวคำแซงใส่เบ็ดก่อนพี่น้องเนาะเดี๋ยวบัตรตอนย่ามคำแซงสิมา หลุนน้ำกันกับ FC แล้วเนาะ FC คำแซงแล้วเนาะมาหลุนน้ำกันว่าสิมานหรือบ่มานเนาะ ตอนนี้ไปหาเลาะใส่เบ็ดกับพี่น้องยังบ่หลายดอกยัง10กว่าลังเลยแหละ ไป <coughs> โอ้มาลีพี่น้องทีมงานเฮาซอนกุ้งพี่น้อง บาทละถ้วยพี่น้อง สุดยอดเลย
เอ้ย
เอาใส่
ไปได้เหรอ
ฮะ นี่เนาะ นี่เอื่อยนี่บ่ว่าได้หลายส่ำใดเนาะเครื่องแล้วบ่คองฮะ ยังบ่อยู่ <laughs>
บอกขนาดเท่ากันเลยนี่บาทเดียวพอดีกับถ้วยหนึ่ง
เออ
นี่สิ
คนเฮาแหละย่อคือน้ำปลาถ้วยพอยว่า อันผู้ปากบ้อนก็ซ่องถ้วย <laughs>
แต่ก่อนบูบเลยนี่ปลามัน
นี่พี่น้องต้องยัดใส่น้ำแบบ
เดี๋ยวนี้มันจะตื่นนึง ได้เผ็ดไฟต้องหันบ่ ช่างจะเข้าไปกัน
เบ็ดจะยัดใส่แถวพุ่นแล้วเบ็ดจะ นี่พี่น้องต้องใส่แบบนี้ ยัดใส่น้ำอุ่มน้ำอิ่มอย่างนี้แหละเนาะอุ่นลานออกไปใส่อยู่นอก เห็นบ่พี่น้อง
ลืมเธอสิเธอใจเอ้ย
แล้วมาลุ้นน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะว่าสิถือหรือบ่ถือว่าสิมานหรือบ่มานพี่น้องเนาะ <coughs> เราต้องใส่น้ำอุ่มพี่น้องเนาะก็ใส่อยู่นอกบ่ได้พี่น้องเนาะเขามาลองแยง เขาแยงเขาสอนเขาลองแยงเนาะมันสิ เอาเบ็ดเข้าไป เราต้องใส่น้ำอุ่มน้ำปลาใหม่อีกอย่างน้ำเราใส่น้ำอุ่มเนี่ยนี้มันสิ ปลากดปลาครึ่งเนาะ มันสีออกมามันสีหมักเขาอุ้มพี่น้องเนาะมันสีปบข้นว่าซั่นซะ นี่พี่น้อง สองหลังเลย
นี่ผู้สอนไม่ไปถือไอ้คนสอนฮะ
อ๋อโธ่พี่น้องเบิ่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 ง ป้าเป่าก็ได้บานนี่นี่
มันเกินพวกนี้
มันเกิน
แม่จะได้แม่จะได้
หอยกับกี่ก็ได้นี่
เกือบทุกเมนูพวกนี้ได้บาทเดียว
แม่จะได้ได้บ่เบิด
บาทละถ้วยนี่รอเนาะ บ่พอเมื่อแล้วบ่ ด็อกเตอร์ เกินไปนะ
เครื่องคุเครื่องคุแล้วบ่เครื่องคุเลย
ไม่เกี่ยวกัน
พวกนี้สอนเอาเพื่อนกอ เอาไปขายเสือปูน
เอาพอกินจะซื้อก็ได้มั้ง มันเกินไปด็อกเตอร์
ว่างกันแหละโอ้ยโทษโทษ หมูเห็น
ไปทางไหนทำผิดเหรอ
น้ำกา อยากบกเนาะ
เรื่องบก
บกหรือว่าอยู่อะ บกเนาะ น้ำมันอยากบกลง
ไปเข้ามานี่แหละ
โอ้ เต็มเลยพี่น้อง อิซาซิ เดี๋ยวเรามาหลุนน้ำกันเนาะ จังหน่อยเนาะเอ็นเนาะ จังหน่อยเราลงย่ามพี่น้องว่าสีมานหรือบ่พี่น้องเนาะมาหลุนเริ่มน้ำกัน
แล้วกัน
อ๋อโทษพี่น้อง ทางเครื่องทางนี่สิ กินได้ได้วะ ก้อยแล้วก็
ก้อยโคตรหน้า
<laughs> ใบกระโดน
ครั้งแรกในชีวิต
ผักเนาะผักอู้คักแล้วนะพี่น้อง เอาคำบันยังไงนี่พี่น้อง เต้นโคบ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  หลาย CkhamSeng เชื่อว่าหลายคนคือสิมักนำมันเลยเนาะ ก้อยกุ้งเนาะหากินได้ยากได้พี่น้อง น้ำก็เริ่มบกลงเนาะพี่น้องเนาะ ดู
ไหว
บกบก
เป็นเนาะผมมี
เขาจังว่าติดใจบ้านเฮา
เฮ้อ ฮันเด มีโยไม่โย มีโยฮันเดอยู่เทิงตัวหนึ่งฮะ
ก็เห็นในโทรทัศน์โทรทัศน์
ม่วนได้แต่เขาเห็นมาเด้อมาเด้อมาเซ่นะน้ำบ้องเด้อป้านี่คือลาย
<laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อ
มาเที่ยวเด้อเซ่นะน้ำบ้องเด้อ
ป้าถือลายสิ บานละกั้ม
ได้แล้วบ่เครื่องตัวนี้นี่
หนา จะได้คนเก่งสัง
จะเต็มกับคุกใหญ่เลย
<laughs> ถ้าเป็นคนเป็นอยากมาก่อนเจ้าเล็กน้อย
เบิ่งเบิ่งแน่
บ่มี เอานะบ่มีไอ้บ่ต้นเลยนะ
เด้ถือป้าเอ้ย
นี่
มีเต็ม
โหยังมันขึ้นมา
พี่น้องมาสิ
ไม่ร้ายก็รักเรา นะ
บอกกี่หน่อยบ่ อันนี้บอกกี่ใหญ่
นี่ ปลาเท่านี้ นี่คือปลาเครื่อง
ลูกมัน
เพิ่งน้อยพี่น้อง
ปลาเครื่องน้อย โลปลาย มีความรู้สึกไหน
คงสึกหนาว
นะ คิ้วเขาว่า อ๋อสำนีก่อนด้วยพี่น้องเด้อ
ที่เขาเลยสิ
มาพี่น้องมาลุ้นนำกันเนาะว่าสิเป็นจังไดพี่น้องลานออกไปยามเลย มันบกนะมันบก เม็ด <laughs> แล้วเพราะว่าน้ำมันก็บกแน่เนาะแล้วก็ คนก็กวนคนหลายเนาะเพราะว่าน้ำมันบ่มีอ่ะนะน้ำมันอันนั้นเนาะใส่ก็ใส่เป็นอันนั้นเลยพี่น้องเนาะ มาลุ้นนำกันพี่น้องเนาะว่าสิถือหรือบ่เนาะเบ็ดก็ประมาณ10กว่าหลังนี่แหละ คนก็กวนเลยพี่น้องเนาะป้ามันบ่เข้าพี่น้องเนาะเพราะว่าน้ำมันน้อยแต่คนลงได้ว่าซั่นซะเนาะ คนพวกสอนเขาลงไปได้เนาะ ก็เลย ใส่พ่อว่าลุ้นพ่อได้ลุ้นซื่อๆพี่น้องเนาะถือกะดีใจพี่น้อง บ่ถือกะ เสียใจ <laughs> ลุ้นนำกันเนาะ ตอนนี้ Khamseng นี่บ่จื้อเลยพี่น้องเนาะบ่จื้อบอนไซเลย ในนี่แหละแต่ว่าบ่ฮู้ว่าบอนใดซ้ำเนาะ โอ้ย เนาะ อุ้มตัวนั้นใส่อยู่บ่เนาะ โอ้ออกไปนอกเลย ดึงอยู่บ่ดึงอยู่บ่ <laughs> มาพี่ก่อนเบิด <coughs> ตายคักบานนี่ ตายคักคัก เจ็บหัวได้บาดนี่พี่น้อง เจ็บหัวคักเลยบาด
เก่า
นี่ใส่นี่ประมาณ2ลังนี่ แต่ก็มืดตึ๊บเลยนี่ เพราะว่าใส่แล้วก็หักอันนี้ไหวพี่น้องเนาะ หักไหวอยู่แต่ว่ามัน เนี่ยเป็นตัวใดก็มีแต่ตัวหัก
หักลายบ่มัน
<laughs> ขยะพี่มาลุ้นตัวพี่ก่อนเนาะมาเบิ่งน้ำก้อนออกก่อนเนาะ ว่าสิเป็นยังไง ก้นๆลายพี่น้องเนาะบ่อันนั้นปานใด บ่คักบ่ซั่นซะ
เนี่ยสิเอาออกเลยไปเนี่ย
นี่
นะ ไม่ใส่บ่
ใช่ใช่
ใส่อยู่พุ่น กำลังไป
ใช่
ดึงมาเยอะ
เหงื่อยังมีเก่า
เฮ็ดนาเลยเฮ็ดนาเมื่อยช่วย
ประมาณอยู่นี่ประมาณจักลังวะ Khamseng วะ
ประมาณนะ มันนี้คนสอนนายเนาะ มันบ่ถือ
คนหลายพี่น้องเพราะว่าน้ำมันบกนะคันน้ำหลายคนสิลงมาบ่ฮอดแถวนี้เอาลงมาใส่เนาะมันจะโอเคอยู่พี่น้องแต่ว่าตัวนี้มัน คนกวนหลายว่าซั่นซะ คนเขามาได้ ให้ป้ามัน ตื่นตกใจ
ตกมา เย็น
ใส่นอกบัด
โอ้
บ่เห็นได้นี่พี่น้อง
หมูสวิงตักไปและประจัก
จะวิ่งทัดสวดครับผม อยู่นี่เอง ลุ้นต่อพี่น้องว่าจะเป็นจังไดเนาะ อยู่นี่ อยู่บอลได้วะ นี่ เป็นบอลฮักเลย <coughs> มิดเจเล ดีเนาะ ใส่เนาะ บัด ค่ากลับขึ้นมาจังมาหาเนาะ แต่ว่ามันสิเสียเวลานำตัวนี้พี่น้อง มันบ่ฮู้จุดซ้ำ เพราะว่าใส่อยู่สองหลังแต่ว่าเห็นหลังเดียวเนาะ บ่เจอ มันเขาใส่อยู่บ่ เจอบ่เอ ไป ย่ามต่อพี่น้อง
ไอ้มันมาอะไรอยู่แล้ว โอ้ยไปเดือไปเดือ
เก็บไปพี่ไปไปเหรอคะ
เฮ้ยยัง ยังเหรอ
แต่ไม่เอาละแม่ล่ะ
เนี่ยที่เมื่อป่ะนี่
แม่แม่ได้จะขออยู่
พาก็ตีพาก็ตี
แม่แม่พาไปเจ้ากัน
ไปพี่น้องเราจะได้เดินทางกลับเนาะ กลับได้บัด เด้อเด้อเด้อ
มากซานซาน ตา จะสวิ่ง เอาใหญ่ๆกูดิมึงมีบ่แม่ตัวแม่แบบตัวใหญ่ๆแบบบึกๆนี่จักหน่อย
โอ้โห
ไม่เฮ็ดยังตัวหึงมันสอนปลาแก้วบ่เป็น บ่สั่น
อ๋อตัวนี้ก็เคิงเนาะ
คือคุณจะให้มันฟังได้ค่ะ
เอาลงกลางทางแล้วเนี่ย ลงงัว
เมื่อบ่
ดำสิกิน แหนมผักกระโดนแหนมผักเตี๋ยวสมิก ยอม
ตัวเอามากินดิ
ขอโทษขออภัยลำพูที่บ่กินดิบเนาะ เบิ่งนะ
ดิบ อุ้ยแม่อีสานโอ้ยถือ นี่เด้นี่ผักเปื่อยนี่
เอาโป้ย กินหนอนฟักเปื่อย
แต่ถ้าของเจ้า
ฟ้า
เอา
กระโดดเด้อ
ส่งได้นี่สาว
ก็นะ
เคยกินอ่ะ ผักกระโดดผักเปื่อยหน้าแซ่
ไปพี่น้องเดี๋ยว จอดเก็บผักกระโดนจอดพักกินจอดเก็บผักเตี๋ยวสมิกเนาะเอาเมื่อกินกับเฮาสิเมื่อเฮ็ดก้อยเลยเฮ็ดเมนูกุ้งเต้นเฮ็ด บัวผักสิไข่ ซอยๆ คนและชิมเบิ่งกินพี่น้องแซ่บ กันแสดงเวลาผ้าจากเนาะ จะได้เดินทางกลับพี่น้องเนาะ ไปต่ออีพีหน้าคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้อง
แม่ก็
พักอีหยังนี่ ว่างานไล่ได้แถวนี่ มันนั้นมัน ไม่กระโดนเลย กระโดนพอ
เอวคือไม่